ผู้บริโภคหลายๆท่านนะครับ เห็นแล้วไม่สบายใจเมื่อ พ่อค้าแม่ค้านำ ข้าวเหนียว หรือข้าวสวยนะครับร้อนๆนำมาใส่กระติกแบบนี้นะครับ กลัวว่าจะมีสารปนเปื้อนนะครับ เมื่อโดนความร้อน นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ ก็หลายๆท่านก็ไม่สบายใจนะครับ เมื่อเราไปซื้อ ข้าวนะครับ หรือข้าวเหนียวนะครับ ก็จะเห็นว่าพ่อค้าแม่ค้านำ ข้าวหรือข้าวเหนียวใส่ไว้ในกระติกนะครับ ก็กลัวว่าความร้อนนะครับ จะทำให้มีสารปนเปื้อนจาก พลาสติกนะครับ นี่ครับกระติก น้ำเย็นแบบนี้นะครับ ที่เราใส่น้ำแข็งแบบนี้นะครับ เขาก็จะมีบอกอยู่นะครับว่า นี่ครับ สามารถ ใช้ได้ทั้งความเย็นนะครับ แล้วก็ บรรจุ ของร้อนนะครับ ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ เพราะว่ากระติกจำพวกนี้ ทำมาจาก พลาสติก PP นะครับ แล้วก็ อุณหภูมินะครับที่เขารับได้นะครับก็คือ-10 องศานะครับ แล้วก็ความร้อนก็ได้ถึง 100 องศานะครับ ก็ ข้าวเรานะครับ หุงมาใหม่ๆร้อนๆนะครับเอาใส่นะครับ ก็ไม่ถึง100 องศานะครับ สรุปก็คือ สามารถใส่ได้แล้วก็เรา เอาไปบริโภคก็ปลอดภัยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ดูกระติกด้วยนะครับว่า กระติกบาง ลูกนะครับ หรือบางยี่ห้อเขาก็ อาจจะคุณภาพไม่ดีนะครับ แล้วก็สังเกตนะครับตานะครับ หรือข้างล่างนะครับ ก็จะมีเขียนบอกนะครับ นี่ก็จะมีเขียนบอกนะครับ ใส่ได้ทั้ง ความเย็นนะครับ แล้วก็ ใส่ได้ทั้งความร้อนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดติดตามครับ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ